ทุกคนวันนี้ทาง TikTok Shop เขามีการอัปเดตใหม่นะคะทุกคน ทาง TikTok เลยส่งอีเมลมาหาผู้ขายทุกคนนะคะ เรามาดูกันเลย อ่ะ เดี๋ยวบาร์บี้จะอ่านให้ฟังนะ อ่านเลย ส่วนใครที่อยากดูหน้าหน้าจอก็อ่านตามดูตามบาร์บี้นะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครไม่มีเวลาก็จะได้แบบว่าเปิดทิ้งไว้แล้วก็ฟังบาร์บี้อ่านแล้วกันนะคะ อ่ะเริ่มเลยนะ เรียนผู้ขาย TikTok Shop ทุกคนในฐานะส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นในการให้บริการอย่างต่อเนื่อง และเพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีขึ้นบนแพลตฟอร์มของเรา เราจะทำการเปลี่ยนแปลงนโยบายใหม่สำหรับค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็กของลูกค้าในประเทศไทย อย่างไรก็ตาม โปรดทราบว่าค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็กจะเรียกเก็บจากลูกค้าเท่านั้น และนี่เป็นเพียงประกาศเพื่อแจ้งให้คุณทราบถึงการเปลี่ยนแปลง ทุกคนดูตรงนี้นะ นี่เป็นเพียงการประกาศเพื่อแจ้งให้คุณทราบ ก็คือแจ้งให้ผู้ขายทราบนะคะ ถึงการเปลี่ยนแปลงซึ่งเริ่มจะมีผลในวันอังคารที่ หนึ่ง สิงหา สองห้าหกหก เวลา แปด นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยนะคะ หนึ่ง เกณฑ์การคิดค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็กจะเพิ่มขึ้นจากปัจจุบัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น สองร้อย บาทนะคะ หากลูกค้าซื้อสินค้ามูลค่ารวมเท่ากับหรือมากกว่า สองร้อย บาท จะไม่มีการเรียกเก็บค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็ก หากลูกค้าซื้อสินค้ามูลค่ารวมน้อยกว่า สองร้อย บาท จะมีการเรียกเก็บค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็กด้วยคำนวณตามกฎดังต่อไปนี้นะคะ ค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็กเท่ากับ สองร้อย บาทนะคะ อ่า ทีนี้คำว่าเท่ากับ สองร้อย บาท ตรงตรงนี้จะอธิบายให้ฟังก่อนนะ สองร้อย บาทในที่นี้คือลบต้องลบด้วยยอดนะคะ วงเล็บเนาะ ลบด้วยยอดยอดรวมค่าสินค้าก่อนหักนะคะ ก่อนหักนะ ก่อนหักส่วนลดทั้งหมดนะคะ ทุกคน ลบโปรโมชั่นของผู้ขาย ลบโปรโมชั่นของแพลตฟอร์ม หรือว่าพวกเกี่ยวกับคูปองต่างๆนะคะ ต้องลบออกให้หมดนะ แล้วตัวเลขที่คงเหลือก็ยังเป็น สองร้อย บาทขึ้นไป แบบนั้นเราถึงจะไม่โดนหักค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็กนะคะ สอง จำนวนการยกเว้นค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็กสำหรับซื้อครั้งแรกจะลดลงจาก สี่ เป็น หนึ่ง นะคะ ก่อนวันที่ หนึ่ง สิงหา สองห้าหกหก ลูกค้าใหม่จะได้รับการยกเว้น ไม่ต้องชำระค่าสั่งซื้อขนาดเล็กสำหรับคำสั่งซื้อ สี่ รายการแรก อ่า ตรงนี้ก็สำคัญนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยช็อปเนาะ ก่อนวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ลูกค้าใหม่ ลูกค้าใหม่นะ จะได้รับการยกเว้น ไม่ต้องชำระค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็กสำหรับคำสั่งซื้อ สี่ รายการแรกนะคะ อ่า แล้วก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกหก เป็นต้นไป จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเรามาดูกัน ลูกค้าใหม่จะได้รับการยกเว้น ไม่ต้องชำระค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็กสำหรับคำสั่งซื้อแรกเท่านั้นสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็ก โปรดดูที่คู่มือฟีเจอร์ TikTok Shop Academy นะคะ หรือว่าถ้าใครที่ได้รับเมลตัวนี้ก็สามารถมีคลิกที่นี่ได้ได้เลยสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ